Oh, my God. นันสาธุชนบันดบริสพันง์หลายสาหรับวันนี้ก็มาปรารถนัถึงเรื่องวิชาสามต่อไปความจริงวิชาสามที่ระยะฝึกนี้จะมีชาสองเท่านั้นระดับต้นในช่วงแห่งชาโลกีก็มีอยู่วิชาสองขึ้นหนึ่งทิ่จุคยานสองปุเพนิวาสารุสติยาน ในเรื่องของการมีทีฝึกที่จุคุยยันก็ว่ากันมาอย่างาคร่าวๆแต่ด้ว่าที่พูดมาแบบคร่าวๆนี้ก็เป็นการหนักมากแล้วคนดีเขาปฏิบัติจริงจังอ่ะไม่ได้รับฟังมากอย่างนี้เพราะว่าท่านเอาดีกันท่านจับเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านชีวิตเช่าแรกกัน ว่าความดีเพียงเท่านี้ถ้าไม่ได้ให้มันตายไปถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังใจเข้มแข็งอย่างนี้จะว่าแต่ทิพยคุยานเลยอภิญญาหกฤบ,บริสัมมิทาย,ยานความเป็นพระอรหันย่อมเป็นของไม่ยากสำหรับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงการปฏิบัติความดีไม่ต้องลงทุนแม้จะอยู่ในมุ้งแล้วก็ทำได้อยู่ในกลางไร่กลางนาแล้วก็ทำได้กำลังไถนากำลังเกี่ยวข้าวกำลังหาบข้าวกำลังไดายหาญ้ากำลังจูงควายกินน้ำกำลังแบหบของไปขายเดินไปรับรเรื่การนั่งอยู่ในเก้าอี้ที่ทำงานกำลังทำการค้าขายก็ทำได้ทุกเวลา ไม่จำเป็นไต,ต้องไปหาเวลาพิเศษที่ไหนงานทุกอย่างมันมีเวลาว่างหนึ่งนาทีสองนาทีจิตจับทันทีให้มันชินทำอารมณ์ให้ชินอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ได้ที่ไม่ได้จริงๆนะขี้เกียจเกถ้าสัพภะสาโบ,บราณเขาเรียกกันว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ไม่มีจิตใจที่เอาจริงเอาจังอะไรในด้านบารมีสิบประการหาอะไรใช้ไม่ได้เลยเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่บาทสี่เป็นเรื่องสำคัญฉันพระมีความพอใจพอใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้นเวลาไหนที่เป็นเวลาว่างทำทันที เวลาทําก็บอกแล้วไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีอวเชยบ้านหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้นึกถึงคำบรรนานึกสัมภาพที่เราต้องการไม่เห็นยากลำบากอะไรเราไม่ปล่อยให้ลมของเราว่างไปโดยไร้ายประโยชน์ใช้เล็กใช้น้อยกระจุงกระจิ๋มกระจุงกระจิ๋มประเดี๋ยวมันก็ได้ดีมันดีเร็ว เฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาเดินไปทํางานยิ่งดีใหญ่ตอนเดินนี่จะจับอารมณ์ให้มันอยู่ที่ใจภาพอะไรที่เราจับไว้ให้มันทรงอยู่หรือคาภาวนาที่ภาวนาไว้ให้ภาวนาอยู่เป็นอันว่าเราไม่ปล่อยจิตของเราให้ว่างไปในด้านไม่สอดใส่ไปในด้านของอกุศล <c oughs> อารมณ์จิตไม่ก็ได้ตอนนี้เวลาใช้เวลาใช้ทิพยคุยาน ถ้าใหม่ๆม่ก็ย่าเรียกว่าอย่าปรามามเกินไปหรือว่าอย่าทะนงเกินไปเราเคยทําใจของเรายัางไงติดอารมณ์ทรงตัวอยู่และพยากรณ์ไม่ผิดทุกครั้งที่ต้องการจะพึงรู้ต้องทําอย่างนั้นอย่างเช่นเราจับเตโชกสินก็ดี โอทาเดกสิงก่อนดีอโลกะสิงก่อนดีพุทธานุสติคือรูปพระพุทธเจ้าก็ตามรูปพระพุทโเรืเออะไรก็ตามถ้าจิตก่อนจะใช้ความรู้จิตจับอารมณ์นั้นอยู่ให้ภาพนิมิตทรงตัวอยู่จำใสขนาดไหนแล้วไม่ผิดพลาดเราก็ต้องทําอย่างนั้นทุกครั้งการทําอย่างนั้นใหม่ๆอาจจะช้าแต่ถ้าว่าไม่เป็นไร พนานานๆไปเมียการคข้องนึกปับภาพเกิดปุ๊บดูได้ปรับรู้ได้ทันทีหนักๆเข้าก็ไม่ต้องพอจิตอยากจะรู้ภาพภาพนั้นเกิดปั๊บภาพนั้นหายไปภาพที่ต้องการเกิดรู้ได้ทันทีเพียงแค่แก่นณะจิตเดียวแต่ได้ว่ายังไม่คล่องต้องคุมอารมณ์ให้ดีแต่คือหน้าภาพนี้มิจะเกิดขึ้นทันทีทันใดนั่นเสียแน่ ไม่เช่าปลาทานก็กินนี่ตามแบบท่านบอกว่าอยากจะดูภาพนรกจับนิมิตก่อนจับนิมิตก่อนนี่เป็นของดีภาพจะแจ่มใสจับให้ภาพแจ่มใสเท่าที่แจ่มใสจะเป็นกได้แล้วก็นึกต่อไปว่าต่อน,นี้ไปเราต้องการดูนรกขุมไหนละ่ะต้องเลือกเป็นขุ้มๆแต่ทอดูนรกอย่างเดียวแล้วก็มันเป็นทะเลเพลิงฟึกไปหมด เลยเอาเรื่องเอาเรา,อาแล้วไม่ได้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทําใจให้เป็นกลางเสียก่อนทําจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์แนบสนิทอย่าไปนึกว่าเขาเคยดีเคยชั่วมาก่อนอารมณ์นั้นต้องทิ้งไปทันทีเนี่ยก็ทรงอารมณ์ความดีเข้าไว้คืออารมณ์เป็นสมาธิเป็นเอกก,ะกะตารมอารมณ์เป็นกลางจับภาพนี่มิถแจ่มใส แล้วต้องการดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนภาพนั้นจะปรากฏกับจิตไม่ใช่ปรากฏกับตาและเกลือถ้ามีความจานาญจริงๆก็เหมือนกับปรากฏกับตาถ้าเวลาคนมาเกิดสัตว์มาเกิดเ้าก็อยากจะทราบว่า,า,าคนนี้เดิมทีมาจากไหนก่อนจะมาเกิดที่นี่ภาพนั้นก็ปรากฏ อย่างนี้ท่านเปลี่ยนไปเรียกจุตูปปาทิยานก็คือทิพยุุยานนั่นเองเนี่าจะต้องการใช้ทิพยุุยานจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราต้องการเห็นสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกับสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกัน,รนรกกา,าน,นนิริยาบาลก็ได้เราต้องการเห็นเปรตต้องการคุยกับเปรตก็ได้ ต้องการเห็นสุรกายคุยกับสุรกายก็ได้ ए. ต้องการเห็นสัตว์ปดชันคุยกับสัตว์ปดชันก็ได้ต้องการเห็นคนหลือสัตว์ที่อยู่ในโลกนี ए, ้ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรอยู่เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้ต้องการเห็นเทวดาอยากจะคุยกับเทวดาเราก็ทําได้ ए, ए. ต้องการเห็นพรหมแล้วจะพูดกับพรหมเราก็ทําได้ เอาแค่ผมก่อนเพราะอารมณ์ชานนี้แค่ผรมอย่าเพิ่งย่องไปพระนิพพานถ้าอารมณ์อย่างนี้แต่ก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเราสวยแล้วแค่ชานโลกีอย่าเพิ่งพูดกันเรื่องพระนิพพานแค่บางคนสินห้ามมันยังไม่ครบเถียงเรื่องพระนิพพานเป็นเอ็นข้อเป็นเอ็นคุยกับมงชงเชงรู้นิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ ใก้ตัวเองจะตกมากคุ้มไหนยังไม่รู้เลยในเมื่อสินห้ามันไม่ครบมันตกมากกันแน่นี่จะตกมากคุ้มไหนยังไม่รู้ย่องจะไปรู้เรื่องนิพพานแม่น่าสลดใจจริงๆน่าสงสารบางทีโอ้โหคุยขู่เคยคุยอาจารย์ทั้งหลายแพ้มาเยอะแล้วนี่เคยได้ฟัง ไล่สะแพพ่มาหาจุดจดไม่ได้ฟังไปฟังมาไอ้ทักก็เลยคิดในใจเออคนอย่างนี้ถ้ามาคุยกับเราเข้าเราก็แพ้เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกะไม่ได้รู้อะไรเลยแกคุยออกนอกลู่นอกทางไปใครเขาเยาสู้แต่แบบนี้ไม่มีใครเขาสู้หรอกแกไม่ได้เข้าทางไทไปทางโน้นไทไปทางนี้ หาจุดนี่แน่นอนหาความดีไม่ได้แล้วใครเขาจะคุยกันก็รวมความพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะไปคุยกับคนบ้าเพื่อเอาประโยชน์มันจะได้ประโยชน์อะไรคนคนนั้นยังบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าในโลกกระทำบ,บ้าลาบว่ายศบ้ารุนเรสนบ้าสุขถ้าเราเอาธรรมะของพระไทธเจ้าในขั้นละเอียดจนกระทั่งถึงทิพยคุย,ยาน ไปคุยกับคนบ้าแบบนั้นเราก็บ้าไม่ทันเขาเพราะเรามันเริ่มปลดบ้าซะแล้วนี่ก็เป็นอันว่าไม่ต้องคุยกันดีกว่ายอมแพ้เขาไปเลยที่ตามพระโบราณนั่นกล่าวว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมนันคือแพ้ยอดโดยไม่ยอมทําความชั่วด้วยอย่างนี้เป็นพระหมายถึงว่าเป็นผู้ปรเสริฐ คนชนะโดยกำลังของความชั่วเป็นมันมันแต่ผู้ฆ่าความดีเราก็ยอมแพ้ซะดีกว่านี่เป็นอนุว่าอารมณ์รู้ในด้านทิฏฐิคุยานถ้าจะใช้กันจริงๆมันใช้ได้ถึงแปดอย่างเออหนึ่งทิฏฐิคุยานถ้าเราได้จงคล่อง ก็ตามที่พูดมาแล้วต้องการจะเห็นสัตว์รกคนได้คุยกันได้อยากจะรู้ว่าแกทําไมจึงเกิดเมื่อเป็นมนุษย์แกทําอะไรมาจะมาตกนรกแบบนี้แล้วก็ถามเขาได้แล้วก็พูดเขาได้ตัวอย่างเช่นพระมหาโมคคลานะท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้เป็นปกติแต่นั่นท่านใช้พิญญาสมาบัติย่องลงไปทั้งตัวไม่เห็ที่ป็นุยาน แต่ทิฏฐิคุยานิองค์สมเด็จพระพิชิตธมานก็บอกว่าทำได้เดี๋ยวท่านที่ได้กันมาแล้วในชาติปจุยบันนี้ก็มีทมถไปท่านก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้อยากจะคุยกับเปรตอยากจะเห็นเปรตอยากจะเห็นรสุรกายคุยกับสุรกายนี่เป็นเรื่องของทิฏฐิกุยาน คำว่าทิพตัวนี้เป็นการเห็นเห็นแล้วก็คุยกันได้ถ้าสมาธิดีถ้าสมาธิทรงตัวเวลนานเห็นได้แต่คุยไม่ได้คุยได้แต่คุยนานไม่ได้ไไดหายไปซะแล้วต้องตั้งท่ากันใหม่มการจัดตัง้งเวลาของสมาธิเป็นของสําคัญ <c oughs> เป็นอันว่าลักษณะการเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพย์คุยายานการรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน เกิดบนสวรรค์เก e ah ิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉชานเกิดเป็นคนแล้วว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดวันนี้เดิมทีมาจากไหนเรารู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็ใช้ทิพย์โยคานนั่นแหละเป็นเครื่องรู้แต่ว่าท่านเรียกว่าโจตูปปาติญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ ด้วยการมาเกิดและการตายไปอยู่ของสัตว์ก็ความจริงก็เป็นทิฏฐิคุยานนั่นเองตอนนี้มียานหนึ่งที่เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติยานญาณอันนี้รู้สึกว่าจะยุ่งสักนิดมาให้คนต้องการกันเหลือเกินอยากจะรู้ว่าชายก่อนเป็นอะไรกันบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรชดัดนั้นเป็นอะไรชดัดนี่เป็นอะไร แต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องก,อกลวยๆสำหรับท่านที่เอาจริงเอาจังกล้วยจริงๆกล้วยน้ําว้าสุกสุกก็ไม่งอมจัดนักยังไม่ดิบจัดกำลังอร่อยออร่อยแต่สำหรับท่านที่ไม่เอาจริงนี่รู้สึกว่าหนักจัดไปหน่อยถ้าเป็นกล้วยน้ําว้าก็กลวยน้าว้าดิบถ้าเป็นกล้วยสุกก็เห็นจะต้องเป็นกล้วยตนีกินยาก ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกําลังใจเท่านั้นถ้ากําลังใจของเราดีีิอย่างเดียวมันก็หมดเรื่องมันก็ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลปเพนิวาสานุสติญาณแปลว่าระล,ลึกชาติผนหลังได้ตามแบบฉบับท่านบอกให้พยายามนึกถึงเมื่อวันนี้ทําอะไรบ้างเมื่อวันซน,นี้ทําอะไรบ้าง เมื่อเดินก่อนทําอะไรบ้างมาปีก่อนทําอะไรบ้างถอยหลังไปเดีวนึ่งชาติทีหนึ่งที่สองที่สามแต่มนนวลไล่เบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ทันกินถ้าจะให้ทันกินจริงๆเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้เป็นอนุว่าถ้าต้องการจะทราบว่าชาติไหนเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติจะไปเอาอยางนั้นไม่ได้ คือเมื่อใชิก่อนต่ชาตินี้เราเคยเกิดเป็นอะไรทำใจมันสบายอย่าเข้าข้างตัวเอาจิตขะตัง้งับเป็นไอให้เป็นเอก,กตารมให้สงบสงัดจริงๆเมื่อจิตสบายถึงที่สุดคลายจิตมาถึงอุปจาระสมาธิก็คือใช่ลมจิตคิดว่าใช่ก่อนเราเป็นอะไรหนออารมณ์จิตก็จะบอกทันที อารมณ์จิตครั้งแรกบอกอยังไงต้องเชื่อตามนั้นทันทีอย่าใชอารมณ์คิดไข้คนถ้าใชอารมณ์คิดไข้คนไม่จริงหรือไม่จริงตัวนี้พังแล้วโอปาทานริงเป็นนั้นว่าท่านลองฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆแต่มันฝืดทางได้ดีทําทจิตให้สบายก็นึกไปว่าไอ้ชาตินั้นเราเคยเป็นอะไรเนาะชาติที่สี่ สภาวะมันปรากฏบอกความรู้สึกก็เชื่อตามนั้นแล้วต้องหาเหตุผลว่าในชาตินั้นเราเคยทำอะไรบ้างเป็นคนในมินิสายใจคอเป็นยังไงถ้ารู้ได้ตามนั้นก็้ิสปสุ์ให้ความจริงในสายใจคอจฉิยาในกี่ชาติกี่ชาติกับชาตินี้มันคล้ายคลึงกันหมดเคยเปลวเป้าเปวเป้าอย่างคนพูดให้ฟังนี่ก็เปล้ยวเป้าเปลวเป้า,ปา,ปามาทุกชาติ สมุทนาเลี้ยหาอโอ,อตริมนุสธรรม <c oughs> เป็นอนันว่าที่พระพุทธ,จธเจ้าเร่งกล่าวว่าพระสาวกทิ้งนิสัยไม่ได้มันก็ทิ้งกันไม่ได้แต่ทุกชาติเป็นอนันว่าถ้าเราต้องการปรุเพีินวาสานุสติยาณก็ทํามันเรื่อยๆทําใจสบ,บายเห็นขอทานนี้กว่าเออเราเคยเป็นขอทานไหมเนาะ ถ้าจิตมันสบายภาพถ้าเราเคยเป็นข้อทานจริงภาพของข้อทานมันก็จะปรากฏถ้าเราไม่เคยเป็นภาพนั้นมันก็ไม่ปรากฏเคยเห็นสุนัขเดินมาเราคิดว่าโอ้นี่เราเคยเป็นสุนัขมาหรือเปล่าถ้าจิตมันบริสุทธิ์จริงๆในเวลานั้นคิดว่าจจกิเลสจริงๆมันก็จะปรากฏภาพาถ้าเราเคยเป็นสุนัขเคยเป็นมาแล้วกี่วารารูปร่างลักษณะเป็นยังไงมันจะบอกความสุขความทุกข์ทั้งหมด ได้เคยเห็นคนที่เขารับร,ราชการมีแง่งมีตําแหน่งมีธนโนโบรอเบรอจิตเป็นสุขสบายไม่มีกังวลใดๆคิดว่าเราเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมหนอชาติไหนแต่งตัวยังไงตําแหน่งอะไราจิตมันก็จะบอกทันทีภาพจะปรากฏชัดจริยานในสมัยนั้นมันจะปรากฏ นี่เรียกว่าเป็นวิธีใช้อารมณ์จิตของตัวเองในด้านปกปนิวาสานสุสติยาณหรือว่าจุตูปปาติยาณหรือว่าทิฏฐิขุญาณก็ตามต่อไปพูดกันใช้หมดอาตีตามสิญาณนนเดี๋ยวก่อนเจโตปริยายาณการรู้ว่าระนำจิตของตนนารู้วาระนำจิตของบุคคลอื่น การรู้วาระน้ำจิตของตัวนี้มีความสําคัญให้สม,มติอารมณ์จิตขึ้นมาเป็นสามสีเคยจิตอารมณ์ชั่วมีความกุ้มจิตเป็นทุกข์มีสีดำและสีหม,ม,มัวอารมณ์แจ่มใสความดีใจเกิดเดิวยหน้าธรรมปีติและถ้าเรื่องหน้าปีติคือความดีใจจิตมีสีแดง จิตที่มีอารมณ์เป็นเอก็กตาอารมณ์เป็นเบคขาารมจิตวางเฉยมีสีใสฝึกดูจิตขตองตนเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเย็นฝึกดูออจิตขตองตนอารมณ์จิตของตนว่ามันมีสีอะไรถ้ามีสีอะไรแล้วก็สีดำหรือว่าสีแดงก็ดีจงประนามว่าจิตนี้มันเร็วมากจิตอย่างนี้เขาไม่ใช่เป็นจิตเรวมาก ต้องเป็นจิตสีใสถ้าจิตสีใสเราจริงจะใช้ถ้าสีไม่ใสสีแดงมันดีใจคนได้ดีใจในดีใจ,ใด,ใจด้วยม,มิตรและคำชมใช้ไม่ได้เรวเป็นจิตนี่เลวไม่ควรคบถ้ามันเป็นจิตมัวมันเป็นทุกข์ไอจิตที่มันจะเกิดเป็นทุกข์ได้พราะปาฐานยึดมันโนยยึดมันนี่ใช้ไม่ได้มันจิตเลว ก็ในโลกนี้มันมีสภาวะเป็นธรรมดาทั้งหมดจะไม่ยึดถือว่านั่นเป็นเราเป็นขวงเราถ้าต้องการให้มันทรงตัวมันไม่ได้นั่งอยู่ทุกวันทําความดีเกือบจะตายต้องการให้คนสรรเสริญทุกความระมันก็ไม่ได้เหมือนกันเราทําความดีตามระเบียบอาจจะไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชา พราะว่าผู้บังคับบัญชาท่านบางท่านท่านไม่อยากดีท่านอยาาใช้รุกน้องโกงเข้ามาให้กินอยากแก้ทุจริตคิดไม่ชอบอย่างนั้นท่านียิบสมุดจะพอใจถ้าเราทําตามนั้นได้ท่านชอบท่านก็ให้รางวัลอารมณ์เราก็จะแจ่มใสแต่ว่าเราทําอย่างนั้นไม่ได้ท่านไม่ชอบใจถูกด่าถูกว่าลงคุณบัวนี่จิตยึดมากเกินไปไม่รักษาระเบียบินัยจิตเลวใช้ไม่ได้ จะต้องรักษาไว้จิตอย่างเดียวคืออารมณ์ผ่องใสเท่านั้นความใสสะอาดของจิตเหมือนแก้วที่ยำระล้างแล้วได้ดีนี่ได้จิตดวงนี้ปลายกฏขึ้นก็สนแสดงว่าจิตเป็นปูเบคขาจิตนี่สภาพของจิตที่จะเข้าถึงเว็นเบคขาจิตจะเป็นระดับจิตขั้นดีท่านพิจารณาอย่างนี้เป็นข้อเปรียบเทียบหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เราสร้างก็ได้ เพราะว่าถ้าจิตของบุคคลพู่นหนาแน่นไปด้วยกิเลสจิตที่ไม่มีเอาดีในเจตตวปุิยญาณมองไปแล้วเหมือนกับก้อนเนื้อธรรมดาแต่มีสีไม่สวยก็เหมือนกัเนื้อเนื้อที่เขาแร่แล้ว,ลวนะ่ะมันไม่ได้ความอะไรบางทีก็ดำบางทีก็แดงไอ้แดงก็เหมือนกันเนื้อแดงแดงนะดีใจ ไอ้ดำๆมัวๆมันก็เสียใจเร่าร้อนใจมันก็ไ้ดีใจกันเสียใจมันก็เร็วเหมือนกันดีใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วเสียใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วรวมความไวจิตนั้นทั้งจิตที่มองแล้วสภาพเหมือนกันเนื้อสดเร็วหมดเป็นจิตเลวเป็นจิตท่หนานด่นไม่ดูกิเลสจิตที่ไม่ประกอบก็คืความดีนี่แต่หากว่าท่านโนั้นเป็นผู้ทรงฌานโลกี และเราก็ได้ดูพวกเราเองสําคัญเราก็เขาเหมือนกันไม่ต้องพูดพูดกองใครก็เหมือนกัน <c oughs> แตนได้ทาโลกีเข้าเข้าเข,ข้าขั้นถึงพระธมิชานจิตเจีย้ายกับแก้วหุ่มเนือมันก็คิดเอาไว้แล้วกันหนึ่งในสี่ของความหนาพมาะแก้วหุ่มเนือข้างในเป็นเนือข้างนอกเป็นแก้วหุ่ม เนื้อนั่นแหะมันกลายเป็นแก้วก็เป็นแ่งในสี่แต่เป็นชาตที่สองก็เป็นแก้วก็เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นเป็นชาตที่สามก็เป็นแก้วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นถ้าเป็นชาตที่สี่จิตจะใสเหมือนแก้วทั้งโลกทั้งดวงอย่างนี้จัดว่าเป็นจิตของชานสี่มีเอกคตาโกเบขาเป็นปกติจิตดวงนี้ต้องจำเอาไว้ ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตลอดเวลาถ้ามันทรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิพจุกุยานโหเป็นง่ายเหลือเกินยิ่งปะปอกกล้วยเข้าปากแต่ถ้าว่าถ้าจิตเข้าทังจุดนี้แล้วนะท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังใช้อารมณ์จิตของตนเพื่อรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องหาทางเข้าถามถึงพระ ํพาพระกันตอนไหนยับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐานเรียกว่าภาพพระพุทธนิมิตจับและเวลาต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมาอย่างไงเป็นคําตอบที่เราจะปรากฏรับเองแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจําไม่เลยทีเดียว ว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงทุกการจําภาพตาไว้ถ้าทําอย่างนี้จนชำนาญก็เลิกฝึกวิธีอืน่นต้องการอะไรก็ถามพระต้องการอะไรก็ถามพระอาการอย่างนั้นจะปรากฏว่าพบกับความจริงทุกอย่างอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสําหรับคืนวันนี้เดี๋ยววันนี้มองเวลาก็หมดซะแล้วนี่ เรื่องสองในวิชาสามยังไม่จบการอฟังวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจนมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลายทำใดที่องค์สมเด็ดจพระจอมไตรบรม,มมาสสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์แล้วขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังได้โปรดบุรบลุรทำนั้นในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับทลันเถิดสวัสดี